อาหารสู้โควิดมาอีกแล้ว อาหารสู้โควิดวันนี้ วันนี้ทำไว้หลายอย่าง เมื่อกลางวันมันยังเหลืออีกตั้งสามสี่อย่าง ตอนเย็นก็เลยทำอีกอย่างนึง ถามว่าทำอะไร เห็นในตู้เย็นมันเหลือเบคอน เอาเบคอนมาผัดก่อนนะ ให้มันน้ำมันมันออกมาก่อน พอเบคอนมาผัดแล้ว ข้างบ้านเขาบอกว่าพี่กะเพราว่าพี่มาถอนไปสักที เพราะเดี๋ยวเขาจะปลูกใหม่แล้ว อ่า เรามีเบคอนแล้ว ข้างบ้านให้ไปเอากะเพรามาเรียบร้อย แล้วในตู้เย็นมีอะไร เอ้ายังเหลือหมูสับกับลูกชิ้นปลาโกเนียวนครสวรรค์เนี่ย เอามาผัดใส่ลวกมันเลย เป็นผัดกะเพรา นะ เอามาค่ะนี่ ตำพริกไว้ หยาบๆ เพราะไม่ต้องเผ็ดมาก ไม่ต้องละเอียดมาก ลูกบอกว่า ไม่ชอบเผ็ด นี่ เบคอนผัดจนได้ที่แล้ว น้ำมันก็ไม่ต้องเติมมากนะ เดี๋ยวมันจะมันเยิ้มแยะไป แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วจะให้ดูอีกทีนึง อะไรไปหมดแล้ว ใส่พริกใส่อะไรแล้ว เดี๋ยวก็จะเติมน้ำมันหอยนะ เติมเครื่องปรุงแล้วก็ใส่กะเพรา แล้วกะเพรารวมมิตรมีใส่เบคอนหมูสับและลูกชิ้นปลาโกเนียนครสวรรค์ เดี๋ยวตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟรสชาติใส่น้ำตาลไปนิดเดียวนะ ไม่ต้อง หรือบางคนไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยก็ได้นะ อันนี้ใส่น้ำตาลใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วหยอดนิดเดียวนะ น้ำตาลจะอร่อยมาก เสร็จแล้วค่ะ กันเด้อ